สวัสดีค่ะ พบกันช่องเศรษฐีดูใบนะคะ ตอนนี้เราอยู่ร้านกัลยาบอนสีค่ะนะคะ เข้ามาอยู่ในในบ้านเขานะคะ ที่ขายต้นบอนสีนะคะ มีราคาตั้งแต่สองร้อยถึงสองพันนะคะ เทพอมรินทร์สวยจังเลย เทพอมรินทร์สวยจังเลยแนะนำด้วยนะคะลูกว่าชื่ออะไรอะไร
สะเก็ดดาว แม่สะเก็ดดาวทองสวยมากต้นเล็ก
พ่อพ่อก็หยิบเอาดิเธอก็หยิบ สวยจังเลย สวยจังเลยอ่ะ
ถูกไหมคะ
เทพอมรินทร์นี่เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนั้นต้นแม่ค่ะต้นเล็กมีค่ะแปดร้อยค่ะลูก
อ๋อ
นี่ไงต้นเล็ก
แปดร้อย
อ๋อ
เนี่ยพี่ม่วงม่วงมณี
อ๋อค่ะ
สวย ไม้ของคุณ พัฒสุภพงศ์
เนี่ยแม่เทพอมรินทร์ที่แม่
แมมแมมเอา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 ไว้นั่นค่ะ
ไม่ใช่นะ สมบัติสยามนี้ต้นเท่าไหร่ต้นเล็ก
สมบัติสยามต้นเท่าไหร่ก็
สมบัติสยาม
ต้นเล็กอ่ะ
อันนี้อะไรคะกระถาง
ค่ะอันนี้ลูกไม้ค่ะลูกไม้อาจารย์วิรัตไหนไหนคะ
เนี่ยค่ะ
ต้นเล็กเหรอคะอ๋อเป็นลูกไม้หมดเลย
ค่ะ ลูกไม้อาจารย์วิรัตนี่เท่าไหร่คะ
ค่ะ
สองร้อย
อันไหนคะ
สองร้อยใช่ไหม
มีหงสุวรรณเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ลูกไม้อาจารย์วิรัต
อ๋อ อาจารย์วิรัตสองร้อยค่ะ
เท่าไหร่นะครับศพ
อันนี้คงไม่ใช่อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ป้ายมาปักไว้ ค่ะป้ายมาปักอ๋อ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ไปเมื่อกี้นี่เราก็ไม่รู้
ไม่ใช่ค่ะ ม่วง
พวกวันนี้ราคาเดียวกันค่ะสองร้อย
ม่วงมณี
อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้อาจารย์วิรัตค่ะแต่นี่เรา
อันนี้ลูกไม้อาจารย์วิรัตอันนี้ม่วงมณี
ใช่ใช่
อันไหนม่วง
พวกวันนี้ของของคุณสุภพงศ์ค่ะ
อันไหนม่วงอันนี้ม่วงของค่ะ
นี่ใช่เถนไหมครับ
คะ
ใช่ไหม เถนใช่ใช่เถน
อันนี้ต้นอะไรคะ
กาบนะคะ
อ๋อแบบบอนกาบ
เนี่ยซับบุรีสวยแต่มันต้นน้อย ซับบุรีก็ด่าง
ขายเท่าไหร่คะ
พี่วี กางร่มไหมลูก
นี่หาซักทวีแม่ไหม
เออไปให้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 
แม่ไม่ได้เอามีซัก หมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้วมีซักหมดแล้ว
เนี่ยค่ะแม่ซักทวีค่ะ
สวย
ยอดแนวยอด
สวย
พ่อขอปากกากลับบ้าน
อันนี้เพชรสุวรรณโชคค่ะ อันนี้ชมพูทวีปค่ะ พรหมพิมา อันนี้ไทยนิยมนะคะ เทพสายลุง เพลินนารา ลูกไม้ชมพู
ถ่ายตู้หลังเลยอ่ะ
อันนี้ขุนไกร มงคลสยามค่ะ
อาจารย์วิรัต
สวยมากจะเป็นรักสวยทุกต้นลูกไม้เขา
อืม
อันนี้ฮกหลงฮกหลง
หลงนี่ลูกไม้อาจารย์วิรัตก็สวยจังเลย
สวยสวยหมดเลย นี่ยังไม่ได้ทำหน่อนะคะไอ้ยังไม่ได้ผ่าหัว
อืม
ที่แรกคิดว่า ไอ้คิดว่าเป็นไอ้พญามนลุงบอกไม่ใช่
ถ้าขายราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ไม่ขายเรามีเพิ่งต้นเดียว
อ๋อ
แล้วก็พักหัว
อ๋อช่วงนี้ก็พักหัวใช่ไหมคะ
ใบ ใช่พักหัวพักพักหัวหมายถึงว่าเขาจะเริ่มผลิตหัวขึ้นมา
เอ๊ะ
มันจะหัวใหญ่
อันนี้คือเหลืองเลนช้างไหมคะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะเหลืองแดงช้าง
เหลืองเลนช้าง
แสดงว่าเล่นไม้เยอะใช่ไหมยังรู้รู้จักไม้ตัวเนี้ย
หนูไม่อยู่ค่ะนี่ค่ะเรามาดูสาวสันกำแพงกันนะคะที่เป็นไม้ไทยโบราณจริงๆเนี่ยค่ะของแท้เลยที่เลี้ยงนอกตู้นะคะสวยงามมากเลยค่ะ
แล้วไม้เก่าแก่
สวยงามมากนะคะนี่คือคุณตาคุณยายเลี้ยงนอกตู้ สวยดูใบนะคะดูใบสวย นะคะสวยงามมากค่ะ คนแก่ เลี้ยงคนโบราณเลี้ยงนะคะ เลี้ยงนอกตู้นี่ลูกไม้อาจารย์วิรัตสวย
ได้แล้ว
หาแล้วเหรอเนี่ยดูดิคะลูกไม้อาจารย์วิรัตนะคะสวยมาก
อ๋อนี่นี่อีกต้นหนึ่ง
ไหนคะ
เนี่ยสาวสันกำแพง ใช่ไหมพ่อ เป็นจอ เป็นจอมไหม
เท่าไหร่คะ <laughs> ให้หนูสักต้นเดี๋ยวต้นเล็กๆออกมาเนี่ย เนี่ยนะคะต้นเนี้ยต้นเล็กเนี่ยต้นเนี้ย <laughs> สวยจังเลยอ่ะ เนี่ยสาวสันกำแพงของแท้เลย เนี่ยใบจะต้องเป็นอย่างเงี้ยที่ทนแดดทนฝนทนลมได้หมดเลย
ได้หมดเลย
อืม
ร้อนหน่อยได้ แยกได้ไหมพ่อเป็นลูก เออได้ไหม ไม่ไหว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูมาเอา
ค่ะค่ะเดี๋ยวเก็บไว้ให้
นี่นะคะบอนโบราณ จ้า
เก็บไว้ให้ก็ได้
เนี่ยอยากได้ต้น ไปเปรียบเทียบนะคะ อันนี้ นี่ไงคะ
ไม่อันนั้นไม่ไม่ใช่ไหมพ่อไม่แน่ใจ
ไหนไหน
เนี่ยค่ะ
นั่นต้นไม้ของ นั่นนั่นนี่มัน
อันนี้เทพอมรินทร์นะคะไม้เก่าค่ะสวยมาก สวยมากเลยนะคะสีจะสดมากเลยค่ะ
เก็บชินไว้ฟังให้ผมด้วยนะ
นะคะกระดูกจะเป็นสีเขียวเข้มๆสวยมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะ อันไหน อ๋อยังไม่ได้ผ่า
นะคะแต่นี่คือแบบลูกเขานะคะเนี่ยค่ะเทพอมรินทร์แบบลูกสวยงามมากนะคะ
ชอบ
กำลังแตกหน่อออกมาด้วยนะคะแตกหน่อออกมาด้วย
พุทธประวัติอ่ะแต่ผมเห็นชมพูทวีปแล้วสวยอยู่
สวยมากเลยอะค่ะ
ตู้นั้นน่ะครึ่งล้าน
ครับ
เนี่ยค่ะกำลังแตกหน่อออกมาด้วยนี่คือลูกของเทพ
สวยมาก
ล้านแสนกว่า
อมรินทร์นะคะ จ้ะ
เขาบอกขอซื้อเก่าเก็บ
คุณตาปลูกบอนสีมากี่ปีแล้วคะ
ปลูก จริงๆเล่นมาเลือกตั้งแต่ อายุยี่สิบห้า ตอนนี้อายุเจ็ดสิบห้า
อืม ทำไมถึงชอบบอนสี
ก็ พอ เพราะมันเป็น มันเป็นใบ ใบมันสวย น่าหลงใหลก็เล่นไปเรื่อยพอหยุดก็ยัง พยายามปลูกไปห้าต้นสิบต้น เจอที่ไหนก็ซื้อมา แล้วก็ยุบไปมั่งมันก็ได้ ก็เล่นไม้อื่นเยอะ ก็
อืม
ก็ มาเล่นชุดหลังนี่ก็ได้สองปีกว่า
อืม
ที่ที่เยอะๆเนี่ย
แต่แต่แฟนเขาชอบ
คุณตาจะฝากอะไรให้กับนักเล่นบอลรุ่นใหม่คะ
อ๋อ
ไม่ผม
ก็ ให้เขาพยายาม
ว่าง
พยายามติดลูกบอลออกลูกออกมา สวยๆแปลกๆ
แพงแล้ว
เพื่อ ให้ผู้ที่หลงใหลในบอน บอนสี
ครับ
ได้ชื่นชม
ค่ะ
อ่า
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้ในตู้ที่เขาฝากเลี้ยงไว้นะคะดูสิคะ มีชมพูทวีปมีเศรษฐีพันล้านนะคะฝากเลี้ยงเศรษฐีพันล้านมีเกาะเกร็ดเทพอักษราโอ้โหสวยมากเลยค่ะดูสิคะ นะคะ โอ้โห มีเงินแสนมีเยอะมากเลยค่ะ มีอะไรอะนวลมังกรนวลปราง เขาฝากเลี้ยงนะคะตู้นี้คือตู้ที่ฝากเลี้ยงสวยงามมากเลยอะค่ะ โหมีแต่ระดับ เทพๆทั้งนั้นเลย อืมสวยมากเลยสวยมากเลย ดีค่ะนี่นวลปรางนะคะ
จอบสิ
ลูกไม้ของอาจารย์วิรัตออกสีชมพูสวยมากสวยไม่มีที่ติเลยค่ะ นะคะสวยมากนะคะ ลูกไม้ของอาจารย์วิรัตชื่อนวลปรางค่ะแล้วนี่คือต้นลูกนะคะเนี่ยค่ะต้นลูก ต้นลูกนะคะสวยสวยมากเลยค่ะ โอ้สวยมาก สวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะนี่ต้นคือสมบัติสยามนะคะ
จดเก็บเก็บ
นี่คือต้นแม่สวยมากเลยค่ะ ลายโบราณมากสวยมากๆนะคะ บอนเก่าบอนแก่บอนในตำนานนะคะ นี่นี่ต้นลูกค่ะ นี่คือลูก เริ่มด่างแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราเห็นจุดไหมคะเนี่ยค่ะ เริ่มด่าง จุดสวยงามมากเลยค่ะนะคะ โอ้โห สวยงามมากนะคะ หลงไหลนะโอ้ย
ตรงนี้น่าจะ ตรงนี้น่าจะแหน่
ตัวต้นแข็งแรงด้วยมีมีหลอดด้วยนะคะ จะเป็นสีเขียวๆเข้มๆนะคะ นี่กระดูกสีเขียวเข้มเลยสวย สวยๆค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาที่ที่บ้านคุณตาคุณยายที่ขายบอนสีแถวจังหวัดนนท์นะคะ แยกบางคูวัดค่ะนะคะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เศรษฐีดูใบก็พามาดูใบที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะ มีแต่ต้นไม้สวยๆบอนสีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย